หลายๆคนนะยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเจ๊ใฝนะเป็นคนที่ไหน เจ๊ใฝนะเป็นคนลพบุรี ลพบุรีอยู่ที่ตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมเนาะ ถ้าใครไม่รู้ว่าโคกสลุงอยู่ที่ไหนก็ที่เขามาเที่ยวเนี่ย สะพานรถไฟลอยน้ำกันเยอะๆนั่นแหละ บ้านเจ๊ใฝเอง เออ บรรยากาศยามเย็นก็เย็นสบายแบบนี้แหละ นี่รถไฟกำลังจะมาด้วย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เออ รอรถไฟก่อนลมพัดเย็นดี โน่น มองเห็นจากตรงนี้นะเห็นไอ้นี่ด้วย เห็นยอดเขาพญาเดินธงที่เขาขึ้นไปเที่ยวกันนะแล้วก็มองเห็นเขื่อนป่าสัก เออ นี่แหละ บ้านเจ๊เอง โอ้ยตุ้ม นี่ สมัยเด็กๆเจ๊ก็จะมานั่งแบบว่า ซิงซิงซองซองผู้ชายอยู่แถวนี้แหละ <laughs> ตอนนี้เทาแล้ว แต่ไม่เป็นไรมาได้ เออ ช่วงนี้มาช่วงนี้ก็น้ำลดเด้อเพื่อนๆ แต่ว่ายังเที่ยวสวยงามอยู่ อืมมาหาถ่ายรูปถ้าจะมาก็แนะนำให้มาเย็นๆ เพราะว่าถ้ามาช่วงบ่ายๆนะมันจะร้อน อืม มาเย็นๆจะดี แสงก็จะสวยด้วยเวลาถ่ายรูปน่ะ เข้าใจไหมอ้าวร้องนานแล้วเมื่อไรจะมารถไฟ วู้